Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ
You know, when we live this life in this world,
เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะ ครับ
you know, we face all kinds of different things, difficulties, challenges in our lives.
เราเองก็ต้องเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือบางครั้งความยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตนะ ครับ
And in the midst of all these things,
แต่ว่าท่ามกลางสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด
we really need to know how to depend on God.
เราจำเป็นต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราจะพึ่งพาพระเจ้ายังไง
You know, there is no promise in the Bible that says that if we know God, we will not have troubles in our lives.
ไม่มีคำสัญญาของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ที่บอกว่าถ้าเราเนี่ยพึ่งพาหรือเชื่อในพระองค์แล้วเราจะไม่เจอกับปัญหาอะไรในชีวิตนะ ครับ
You know, the thing is, we live in a fallen world.
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเรามีชีวิตอยู่บนโลก นี้
And so, you know, one way or the other, troubles will come into our lives.
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ มันก็คงจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของเราแน่นอน
But the promise that God has for us is this,
แต่คำสัญญาที่พระเจ้าได้สัญญากับเราไว้ก็คือ
that when we depend on Him, when we trust in Him, He will deliver us from all our troubles.
เมื่อเราเจอกับปัญหาความทุกข์ยากลำบากแล้วเราเนี่ยจดจ่อที่พระองค์เราพึ่งพาเราเชื่อในพระองค์เราจะเห็นว่าพระองค์จะช่วยเราให้พ้นจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะ ครับ
You know, today, no matter what trouble you are in,
วันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาในเรื่องอะไรก็ตาม
no matter how you got into that trouble,
และไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหานี้เพราะอะไรก็ตามนะครับ
maybe it's a trouble because other people around you created that.
ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่สร้างปัญหานี้ขึ้นมา
Or maybe it's a trouble of your own making.
หรือว่ามันอาจจะเป็นปัญหาจากที่ตัวคุณเนี่ยสร้างขึ้นมาเองก็ได้
No matter what it is and how it came, God wants to deliver you.
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะครับ และปัญหาเหล่านี้จะเกิดเพราะอะไรก็ตาม พระเจ้าเองต้องการช่วยคุณให้หลุดพ้นจากปัญหาแน่นอนอยู่ แล้ว
And I want you to know beyond the shadow, shadow of doubt that your Heavenly Father loves to deliver you.
ผมอยากจะให้คุณรู้นะครับ โดยที่ไม่ต้องสงสัยอีกเลยว่าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เนี่ยพระองค์ชอบที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว
And you know, the devil don't want you to be confident in this area.
แต่มารมันไม่ต้องการให้คุณมีความมั่นใจในเรื่องนี้เลยนะครับ
He always wants to paint a wrong picture of the Heavenly Father in your heart.
เพราะมันต้องการที่จะวาดภาพของพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์แบบผิดๆให้กับคุณได้รู้จัก
Because once you're confident in God,
เพราะเมื่อคุณเองมีความมั่นใจในพระเจ้า
the devil knows that you will always depend on God and overcome the things that he throws at you.
คุณก็จะรู้นะครับว่าพระเจ้าสามารถช่วยให้คุณเนี่ยเอาชนะสิ่งต่างๆที่มารมันโยนเข้ามาในชีวิตของคุณได้
Right? So you need to know that you can always go to God and believe for deliverance from all your troubles.
ดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณสามารถที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้ทุกเมื่อ เพื่อที่พระองค์จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณ
You know, there are so many scriptures and examples I can show you from, uh, from the Bible.
มีข้อพระคัมภีร์แล้วก็มีตัวอย่างมากมายนะครับที่ผมสามารถจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นจากพระคัมภีร์
You know, for example, the Bible says
อย่างตัวอย่างนะครับพระคัมภีร์บอกว่า
that come to the throne of grace with boldness
ให้เราเนี่ยมีใจกล้าที่จะเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ
and receive help in time of need.
แล้วก็รับความช่วยเหลือทุกครั้งเมื่อเราต้องการ
You know, the Lord is an ever-present help in times of trouble.
และพระเจ้าเองทรงเป็นความช่วยเหลือให้กับเราทุกครั้งที่เราเจอกับปัญหานะครับ
There are many scriptures like that in the Bible.
มีพระคัมภีร์ที่สัญญากับเราไว้แบบนี้มากมายเลยนะ ครับ
And you ought to take these words and allow your heart to be confident in the delivering power of God.
ดังนั้นคุณควรที่จะเชื่อตามในข้อพระคัมภีร์นี้นะคะเพื่อจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความมั่นใจในการช่วยเหลือช่วยกู้ของ พระเจ้า
So instead of focusing on how deep and big and high the trouble is,
แทนที่คุณจะไปจดจ่ออยู่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นนานแค่ไหนมันลึกมากแค่ไหนหรือว่าตอนนี้เราจมอยู่ในปัญหามากแค่ไหนแล้ว
start focusing on the truth that your Heavenly Father is more than willing to deliver you.
แต่อยากจะให้คุณกลับมาสนใจที่ความจริงตรงนี้ดีกว่าว่าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เนี่ยพระองค์เต็มใจเหลือเกินนะครับที่จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากปัญหา
Well, before you, we go further, let's read a scripture together.
แต่ตอนนี้อยากจะให้เรามาอ่านจากข้อพระคัมภีร์ด้วยกันก่อนนะครับ
It says in Psalms thirty-four, verse four.
ในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสี่
The writer of this psalm says, I sought the Lord, and he heard me, and he delivered me from all my fears.
ข้าพเจ้าได้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์ทรงตอบ เอ่อ พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความหวาดกลัวทั้งปวง
You know, this is the, the writer of the psalm here
ผู้ที่เขียนสดุดีตรงนี้นะครับ
uh, definitely was in some kind of trouble.
แน่นอนเลยว่าตอนนี้เขาต้องเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่
And notice he did the right thing here.
แต่ว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องเห็นไหม ครับ
In the midst of his troubles, what did he do? In the midst of his fear, what did he do? He sought the Lord.
ท่ามกลางปัญหาหรือว่าความกลัวที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ เขาทำยังไงครับ เขาแสวงหา พระเจ้า
You know, that's the wisest thing, the most powerful thing you can do when you are in trouble.
เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ฉลาดและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ที่คุณควรจะทำเมื่อคุณเจอกับปัญหา
Is choose to seek the Lord with all your heart.
ให้คุณเลือกที่จะแสวงหาพระเจ้าให้มากขึ้นสุดหัวใจของคุณไปเลย
Because He will give you the wisdom.
เพราะพระองค์เองจะให้สติปัญญา กับ คุณ
He will give you the strength and the power and the opportunity to come out of all your troubles.
พระองค์จะให้กำลังความเข้มแข็งกับคุณนะครับ แล้วก็วิธีการที่จะช่วยคุณสามารถหลุดพ้นออกมาจากปัญหาตรงนั้นได้
You know, so notice here it says,
ให้เราดูนะครับในตรงนี้ได้บอกว่า
that when he sought the Lord,
เมื่อพระองค์นั้นน่ะเมื่อข้าพเจ้าได้แสวงหาองค์พระผู้เป็น เจ้า
the Lord heard him.
พระองค์ก็ได้ยินเขา
You know, your Heavenly Father is always interested in your life.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องชีวิตของคุณอยู่ แล้ว
He is not an absentee father.
พระองค์ไม่ได้เป็นพ่อที่ไม่มีเวลาให้คุณนะ ครับ
He is not too busy for you.
และพระองค์ก็ไม่ได้ยุ่งเกินไปจนไม่มีเวลาจะใช้เวลากับคุณ
He's interested in the minute details of your life.
พระองค์เองใส่ใจกับทุกรายละเอียดแม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับชีวิตของ คุณก็ตาม
You know, the Bible poetically says that He has engraved your name on the palm of His hands.
เพราะพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้นะคะว่าพระองค์เองได้ทรงจารึกชื่อของคุณเนี่ยไว้บนฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์
He knows the number of hair you have on your head.
และพระองค์ยังรู้ด้วยซ้ำนะคะว่าคุณมีผมอยู่กี่ เส้น
You know, why are there that, that scripture there?
ทำไมถึงต้องมีข้อพระคัมภีร์อะไรแบบนี้เนี่ยบันทึกไว้ด้วย
It is to give us the picture that God is interested in every little detail of our life.
เพื่อจะทำให้เราได้เห็นภาพนะครับ แล้วก็รู้อย่างมั่นใจว่าพระเจ้าเองได้ใส่ใจกับทุกรายละเอียดในชีวิตของเรา
You know, like us parents,
อย่างเราเองซึ่งเป็นพ่อ แม่นะครับ
you know, we're interested in the little details in the lives of our children.
เราเองก็ใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตของลูกๆเราเหมือน กัน
You know, we want to help them in every way we can.
เราเองก็อยากที่จะให้ความช่วยเหลือกับเขาในทุกทางที่เรา ทำได้
And our Heavenly Father is the same.
และพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ของเรานั้นก็เหมือน กัน
In fact, He's more perfect than us as a parent.
คือจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยมีความเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบมากกว่าเราเยอะมากนะครับ
And so never believe this lie that says God must not be interested in my life.
ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อในคำโกหกว่าพระเจ้าคงไม่สนใจอะไรกับชีวิตของฉันเท่าไหร่หรอก
Or I don't want to trouble God with my troubles.
หรือว่าฉันเองไม่อยากจะเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆไปทำให้พระเจ้าเนี่ยยุ่งยาก จิตใจ
You know, probably God is too busy running the world, the universe.
หรือว่าพระเจ้าเองอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับการบริหารจัดการโลกใบนี้แล้วก็รวมไปถึงจักรวาล
You know, that's a very human thinking.
อันนั้นก็คือความคิดของมนุษย์จริงๆเลยนะครับ
But when you think right according to the scriptures,
แต่เมื่อคุณเนี่ยคิดให้ถูกต้องให้ตรงกันกับพระคัมภีร์
you know that God is interested in your life.
คุณจะรู้เลยว่าพระเจ้าสนใจกับทุกรายละเอียดของ คุณ
And so when you're in trouble,
เมื่อคุณเจอกับ ปัญหา
you know, don't just run here and run there.
คืออย่าไปเหมือนวิ่งไปทางนู้นทีทางนี้ที นะครับ
The first thing you need to do is seek the Lord with all your heart.
สิ่งแรกที่คุณจำเป็นต้องทำก็คือนั่งลงแสวงหาพระเจ้าให้มันสุดหัวใจของคุณไป เลย
And the Bible says He hears you.
และพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เนี่ยได้ยินและพระองค์ทรงตอบ คุณ
You know, your Heavenly Father is real. He's alive.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของคุณเนี่ยพระองค์ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
When you cry out to Him, when you pray to Him, when you seek Him, He hears you, He sees you.
เมื่อคุณอธิษฐานกับพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์หรือว่า อ่าแสวงหาพระองค์เนี่ยพระองค์ได้ยินคุณนะครับ
And He takes interest in you.
และพระองค์เองก็ใส่ใจกับคุณ ด้วย
And He wants to deliver you from, uh, from out from all your troubles.
และพระองค์เองอยากที่จะช่วยให้คุณเนี่ยหลุดพ้นออกมาจากปัญหาทุกอย่างของคุณเลย
You know, this is the first thing you must know.
เพราะตรงนี้เป็นอย่างแรกที่คุณควรจะรู้นะครับ
That God is interested and God loves to deliver you.
ว่าพระเจ้าเนี่ยให้ความสนใจและพระเจ้าชอบที่จะช่วยเหลือคุณ
You know, there are so many stories in the, in the history of Israel
มีเรื่องราวมากมายที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลนะครับ
where, where God brought mighty deliverance for His people.
ที่พระเจ้าเองทรงได้นำการช่วยกู้อย่างยิ่งใหญ่มาให้กับผู้คนของพระองค์
You know, we're not talking about God delivering them from small things.
เราไม่ได้พูดถึงการที่พระเจ้าช่วยเขาให้หลุดพ้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆนะครับ
But God did mighty miracles, amazing things to deliver His people from all troubles.
แต่พระเจ้าเองได้ทำสิ่งที่มันน่าอัศจรรย์เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือผู้คนของพระองค์
And think about the judgment that came upon Egypt, that God brought upon Egypt to, to, to set His people free.
คุณลอง คุณลองคิดถึงวิธีการนะครับหรือว่าการพิพากษาที่พระเจ้านำลงมาที่อียิปต์นะครับเพื่อจะช่วยให้ประชากรของพระองค์เนี่ยได้เป็นอิสระ
That even the most powerful king Pharaoh could not stop God's people from being free.
แม้แต่ฟาโรห์ซึ่งเป็นบุคคลที่มีอำนาจที่สุดในขณะนั้นก็ไม่สามารถจะมาหยุดยั้งการปลดปล่อยของพระเจ้าที่จะปลดปล่อยผู้คนของ พระองค์
I mean, think about that. They were slaves for more than four hundred thirty years.
อยากจะให้คุณลองคิดดีๆนะครับว่าคนอิสราเอลเนี่ยตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์มาประมาณสี่ร้อยกว่าปีเลยนะครับ
And naturally speaking, they had no power to fight the Egyptian army.
และถ้าเราพูดกันตามฝ่ายธรรมชาติแล้วพวกเขาเนี่ยไม่มีกำลังไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับที่จะไปต่อสู้กับกองทัพของคนอียิปต์
But the Bible says, as they cried out to God, God remembered His covenant.
แต่พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพวกเขาเนี่ยร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าก็ระลึกถึงพันธสัญญาที่พระองค์มีต่อพวกเขา
You, you may be thinking, well, even if I don't cry out, God knows already, isn't it?
คุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวแต่ถ้าเกิดว่าฉันไม่ร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันเจอกับปัญหา
Yes, He knows.
ใช่พระองค์ รู้
But He still wants you to seek Him because that's dependence on Him.
แต่พระองค์ก็อยากจะให้คุณเป็นผู้ที่ขอความช่วยเหลือจากพระองค์แสวงหาพระองค์เพราะว่าตรงนั้นเป็นการแสดงออกถึงว่าคุณเองต้องการพึ่งพาพระองค์ไง
That's trusting in Him.
แล้วแสดงออกถึงว่าคุณเองเนี่ยไว้วางใจพระองค์
That's inviting Him into your situation.
และพระองค์อยากที่จะอ่าแล้วคุณเองก็อยากจะชวนพระองค์เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในสถานการณ์ตรงนี้
So remember when Israel cried out, God remembered His covenant and God brought mighty deliverance.
จำได้ไหมครับตอนที่อิสราเอลได้ร้องทูลต่อพระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระองค์พระองค์ก็นำการช่วยกู้อย่างยิ่งใหญ่ลงมาแล้วก็ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ
And God displayed His power in such a way that even Pharaoh had to bow down to that.
และพระเจ้าเองได้แสดงฤทธานุภาพอันมหาศาลของพระองค์ต่อฟาโรห์ฟาโรห์ก็จำเป็นที่จะต้องยอมเชื่อฟังพระองค์
And after four hundred thirty years of slavery in Egypt, they were set free and they left Egypt to a promised land.
และจากการตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ถึงสี่ ร้อยสามสิบ ปีนะครับ ในที่สุดเนี่ยชาวอิสราเอลก็ได้เดินทางออกจากอียิปต์แล้วก็เข้าไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาของ พระเจ้า
You know, I encourage you to read that story again.
ผมอยากจะหนุนใจให้คุณเนี่ยย้อนกลับไปอ่านในเรื่องนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
And as you read those stories,
และในที่ขณะที่คุณอ่านเรื่องราวเหล่านั้น
say to yourself
ให้คุณบอกกับตัว เอง
that I have the same God
บอกว่าพระเจ้าองค์นี้ก็เป็นพระเจ้าของฉัน เหมือนกัน
who have the same power.
และพระองค์ก็ยังมีฤทธานุภาพเหมือนเดิม
If he delivered his people then, he can deliver me today.
ถ้าเมื่อก่อนพระองค์เคยช่วยประชากรของพระองค์แบบนั้น วันนี้พระองค์ก็จะช่วยฉันเหมือนกัน
You know, we try to find answers in all the wrong places.
จริงๆแล้วเราพยายามที่จะมองหาคำตอบจากในที่ที่มันผิดๆนะ ครับ
All the while, God is waiting for us to depend on Him, to cry out to Him.
ทั้งๆที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระเจ้ารอคอยเรานะครับ ที่จะให้เข้ามาหาพระองค์มาขอความช่วยเหลือจากพระองค์
So the psalm that we just read here,
ดังนั้นจากสดุดีที่เราเพิ่งอ่านกันไปนะ ครับ
you know, the author of this psalm really did the right thing. I want to emphasize again.
ผมก็อยากที่จะเน้นตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าผู้ที่เขียนสดุดีเนี่ยเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องและฉลาด มาก
So where do you look uh, for, for deliverance?
แล้วคุณเองจะไปมองหาการช่วยกู้จากที่ไหนอะ
Who do you depend on?
คุณจะพึ่งพาใครล่ะ
You know, do the same thing like this author did.
อยากจะให้คุณเนี่ยตัดสินใจที่จะทำเหมือนกับผู้เขียนสดุดีทำนะครับ
He said, I sought the Lord,
เขาบอกข้าพเจ้าได้แสวงหาองค์พระผู้เป็น เจ้า
and He heard me
และพระองค์ทรงตอบหรือได้ยินข้าพเจ้า
and delivered me from all my fears.
และพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความหวาดกลัวทั้งปวง
You know, if you have time, read the whole chapter, chapter thirty-four.
ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลานะครับ อยากให้คุณอ่านทั้งบทนี้จากในบทที่ สามสิบสี่
You know, he also talks about how the angel of the Lord surrounds those who trust in God.
และตรงนี้ยังพูดถึงว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ยได้อยู่ล้อมรอบผู้ที่วางใจและพึ่งพาในพระองค์
And he delivers them.
และพระเจ้าเองก็ได้ช่วยพวกเขาให้รอดนะครับ
This is, this is the same chapter where we find the verse, Oh, taste and see that the Lord is good.
และบทนี้ก็เป็นบทที่มีข้อพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าโอ้จงลองชิมดูและจะรู้ว่าพระเจ้าทรงประเสริฐนะครับ
Blessed is the man who trusts in him.
ดังนั้นพระพรเป็นของบุคคลที่วางใจใน พระองค์
You know, when you cry out to God and, and, and you see the deliverance of God in your life,
เมื่อคุณมาร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าและคุณเห็นการช่วยกู้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
you will taste and see how good God is.
นั่นหมายความว่าคุณเองก็ได้ชิมแล้ว แล้วคุณก็จะรู้ด้วยตัวคุณเองว่าพระเจ้าเนี่ยดีแค่ไหน
So instead of being overwhelmed by the troubles of your life,
แทนที่ทุกวันนี้คุณจะมานั่งแล้วก็จมอยู่กับปัญหา แล้วก็คิดว่าไม่รู้จะทำยังไง
take time to seek Him.
เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาแสวงหาพระองค์ดีกว่า
And I know you will see deliverance in your life.
และผมมั่นใจว่าคุณจะได้เห็นการช่วยกู้เกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Thank you, Father,
พระบิดาขอบคุณ พระองค์
that you have all the power,
ที่พระองค์เองมีฤทธานุภาพทั้งหมด
all the wisdom,
มีสติปัญญาทั้งหมด
all the ways
มี มีวิถีทางทั้งหมด
to deliver me from my troubles.
ที่จะช่วยลูกให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆวันนี้ลูกวางใจในพระองค์
So I trust in you today. Thank you
ขอบคุณพระองค์
for mighty deliverance in my life.
สำหรับการช่วยกู้อย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของลูก
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you, and we'll see you again next time.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ